วันที่ 19 มกราคม 2566 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สักการะศาลหลักเมือง ขอขมาต่อพระบูรพกษัตราธิราช สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ประจำปี 2566 ณ ศาลหลักเมือง สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ศาลากลางเก่า อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา